เพราะไม่ใช่เรื่องของอาตมาอาตมาไม่กล้าตอบ
ครับ
เป็นเรื่องของท่านท่านจะทำอะไรก็เรื่องของท่าน
เข้าใจครับ ครับผม
ท่านจะถอดผ้าเหลืองหรือท่านจะอะไรก็ แล้วแต่ท่านก็แล้วกัน
ครับผม
เพราะว่าลูกศิษย์หลายคนเขาก็เข้าใจนะ
อ๋อครับ
เพราะว่า ลูกศิษย์ทุกคนส่วนมากที่ศรัทธาเขาก็ยอมรับ
ครับ
เขาก็เข้าใจอยู่ว่าการ ที่เป็นพระไม่ใช่ของผ้าเหลืองเสมอไป การเป็นพระที่แท้จริงอยู่ที่จิตใจ
ครับ
พระสวรบัตรประโคนพระภิกษุที่ทำหน้าที่ดูแลวัดป่าขันติบารมีที่เมืองเลคเอลซีนอร์ในรัฐแคลิฟอร์เนียยังคงยืนยันที่จะทำหน้าที่ดูแลวัดและคงความศรัทธาที่มีต่ออดีตพระเณรคำฉัตติโกต่อไป แม้จะทราบข่าวการประกาศให้พระเณรคำพ้นจากความเป็นสงฆ์ตามคำสั่งของมหาเถรสมาคมรวมทั้งถูกดำเนินคดีและตั้งข้อหาจากทางการไทยในขณะนี้แล้วก็ตาม ขณะเดียวกันก็ยอมรับว่าศาสนกิจที่ดำเนินการโดยทางวัดซึ่งเป็นสาขาของสำนักสงฆ์ขันติธรรมในสหรัฐอเมริกาก็ได้รับผลกระทบอยู่ไม่น้อย
ที่กระทบคือกระทบจิตใจ มันเป็นของธรรมดา เพราะว่า พอเราดูข่าวฟังข่าวที่จริงก็ไม่ได้สนใจเรื่องข่าวเท่าไหร่หรอก มีญาติโยมโทรมาบอกเรื่องนั่นเรื่องนี้โอ้ย บางทีก็มีแต่ทางลบอย่างเดียวนะ มีแต่การทำลายเราอย่างเดียวตัวนี้
ครับ
ทางที่ดีเราก็ประกาศพระพุทธศาสนาก็มาก
ครับ
มากอยู่แต่จุดนี้ทำไมเขาไม่เอามาออกบ้าง
ครับผม
ให้มันเสมอต้นเสมอปลาย เพื่อให้ญาติโยมที่เขาศรัทธานะ ให้เขามีกำลังใจบ้าง
ครับผม
อันนี้มันแบบว่าเหยียบย่ำกันมากเกินไปไหม
ครับผม
นั่นแหละอาตมาเลยโอ้เราหนักใจตรงนี้
ครับผม
เลยคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ พระที่เขาปฏิบัติธรรม เขาจะมาทำงานพระพุทธศาสนาหรือ เขาจะไม่หนีเข้าป่าหมดหรือ
ครับ
อาตมานั่งคิดตรองใจตัวเองถ้าเรามีอะไรบารมีสักหน่อยเราทำขึ้นมาเนี่ยเราต้องโดนอีก ถ้าอย่างนี้เนี่ยพระต้องเข้าป่าเข้าดง ช่วยตัว ช่วยแต่ตัวเองอย่างเดียว
พระสวรเป็นพระสงฆ์เพียงรูปเดียวที่จำวัดอยู่ในบริเวณสำนักงานสาขาของวัดป่าขันติธรรมในสหรัฐอเมริกาโดยสถานที่แห่งนี้จดทะเบียนในสหรัฐในนามของมูลนิธิส่งเสริมคุณธรรมและคุณภาพชีวิตแต่ถือกรรมสิทธิ์และครอบครองสิ่งปลูกสร้างรวมทั้งที่ดินระบุชื่อนายวิรพล สุขผลหรืออดีตพระเณรคำซึ่งเดินทางมาทำพิธีเปิดสถานที่แห่งนี้เมื่อเดือนเมษายนพุทธศักราช 2554 ที่ผ่านมา
มีโยมเขามีใจบุญศรัทธานะ
ครับ
เขาเลยซื้อมาถวาย
ครับ
หลวงปู่ก็รับถวาย
ครับ
เขาก็มอบให้เป็นของหลวงปู่
ครับ
ประมาณ2 ปีกว่าๆนี่แหละ
ครับ
เลยหลวงปู่เลยไม่รู้ว่าเอาองค์ไหนมาเพื่อ มาเป็นตัวแทนได้หรือมาเป็นอันนั้นนะเป็น
ครับ
ให้กำลังให้เป็นผู้ให้กำลังใจจิตใจญาติโยมได้ช่วยเหลือญาติโยมได้ท่านก็ ให้อาตมามา
ครับผม
อาตมาก็ทำตามจุดประสงค์ของท่าน
ครับ
กระแสข่าวการเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกาของอดีตพระเณรคำทำให้สำนักข่าวและสื่อมวลชนท้องถิ่นของชุมชนไทยในสหรัฐให้ความสนใจในเรื่องนี้โดยเฉพาะการตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญารัชดา และการเร่งติดตามเพื่อควบคุมตัวอดีตประธานสำนักสงฆ์ขันติธรรมตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาในเมืองไทย นอกจากนี้ยังได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนต่างประเทศหลายสำนัก รายงานข่าวเกี่ยวกับอดีตพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาจากประเทศไทยรูปนี้อย่างกว้างขวาง อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ยังไม่มีรายงานยืนยันว่าอดีตพระเณรคำเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกาแล้วหรือไม่ พินิจการตุลาชม VOA ภาคภาษาไทย รายงานจากกรุงวอชิงตันครับ